ครับกลับมาคว้าดาวเก้าหยิบล้านต่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วันนี้วันพุธนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะ เออ ใช่ <laughs> ผมที่เมื่อวานผมบอกว่าอบรมวันพฤหัสบดีคือที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มันผิดใช่ไหม ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ต้องเป็นวันเสาร์นะ ยี่สิบห้า ต้องเป็นวันเสาร์ นะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเริ่มไป ยี่สิบห้า คือวันเสาร์นะ ผมพูดวันผิดนะ เป็น ยี่สิบห้า วันเสาร์นะ อบรมนะ <laughs> ต้องแจ้งตรงนี้หน่อย เออ เมื่อ <coughs> วานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ใช่ วันที่ ยี่สิบสอง นี่มันเป็นวันพุธนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ ยี่สิบห้า เนี่ยคือวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าวันเสาร์นะ วันเสาร์สองวันนะ <coughs> อบรมสองวันคือวันเสาร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ไป อ่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เลยแล้วกันนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เลยแล้วกัน วันเสาร์สองวันเลย ต่อเนื่องกันนะ ไม่ต้องไปยี่ ยี่ ผมพูดผิดวันพฤหัสไง คือเป็น ยี่สิบห้า กับ ยี่ ยี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ต่อเนื่องเลย คือเสาร์อาทิตย์สองวันนะ อบรมสองวันเลยนะ อบรมสองวันนะ อบรมที่ท่านจะอบรมนี่แหละ อันนี้ อันนี้เมื่อวานผมพูดวันพฤหัสผิด แต่วันที่อะถูก <laughs> ขอแก้ข่าวตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เออ มันหลงวันหลงคืนนะ <laughs> ทำจนตัวเองเบลอ <laughs> เออ เอา ก็ <coughs> เมื่อวานนี้แม่นะ เราก็เต็งเต็มที่เลยนะ ทุกวันนี้ตัว เค แอล เอ็น เนี่ย มันไม่ทำงานนะ คือสองกับเจ็ดอ่ะ ผมก็คิดว่ามั่นใจว่าเจ็ดมันมาแน่นอนก็ใส่ไปสี่เจ็ดเต็มเต็มเมื่อวานมันออกสี่หนึ่งอ่ะนะ ก็ถือว่าแต่ลัคนาวันนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนี่ย มันคือ อ่า เขาเรียกว่า เค แอล เอ็น ไม่ทำงาน อาจจะเป็นที่ที่วาสนาเราด้วยหรือเปล่าว่าเราใส่เยอะ <laughs> ก็จะขายบ้านมาใส่แล้วนะ <laughs> เออ นะ บ้านก็ยัง ยัง ยังขายอยู่นะ เพราะฉะนั้นใคร ใครอยากจะซื้อบ้านนะ ที่ซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะครับ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาก็ อ่า แจ้งไปนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม แปด สอง สาม นะ <coughs> วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นะ ก็ อ่า นะ ก็ถือว่าคือผมว่าตำแหน่งดวงดาวอะไรต่างๆที่ผมพูดไปก็ไม่พลาดอะเมื่อวาน แต่ว่าบังเอิญว่า เค แอล เอ็น ไม่ทำงานเมื่อวานเนี่ย มันหนึ่งผมก็ยังงงว่า ทำไมหนึ่งมาแทนเจ็ดแค่นั้นเอง ถ้าเจ็ดมาก็เมื่อวานเนี่ยโอ้โห เต็มเต็มเลยเหมือนกันนะ อ้าว วันนี้เราก็มาดูต่อนะฮะ วันนี้ดูต่อ แต่ว่าสมาชิกท่านที่ได้รับใบที่ผมส่งให้ก็ไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังได้ทั้งหนึ่งสามได้ทั้งสี่หกได้หมดอะนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าท่านเป็นสมาชิกที่ได้ใบไปไม่ผิดหวัง แต่ว่าที่ผมมาวิเคราะห์เจาะให้ตรงเนี้ย ผมเป็นเน้นสี่เจ็ดนะนะมันก็เอาสี่หนึ่งไปต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ต้องไปโทษ เค แอล เอ็น ไม่ทำงานนะ <laughs> เครื่องจากตัว เค เอ็น ไม่ทำงานก็เลยแต่ว่าเราเหนื่อยนะเออวันนี้เหนื่อยแต่ว่าสายรูดนี่สบายใจได้เพราะว่าผมก็เน้นสี่อยู่แล้วถูกไหมเน้นเจ็ดอยู่แล้วนะ เน้นสี่อยู่แล้วเมื่อวานนี้มันลัคนาวัน ก็ถือว่าตามนั้นนะเอ้าก็วันนี้มาตามต่อนะฮะลัคนาวัน เค เอ ดับเบิลยู แล้วก็ เค เอ็น นี่ไม่ใช่ เค เอ เค นี่เราใช้กับรัฐบาล อ่า เค เอ็น นะแล้วก็ อ่า แอล ดับเบิลยู แล้วก็ อ่า อาร์ เอส แล้วก็ แอล โอ ดี นะจะทำงานต่ออย่างเข้มแข็งหรือเปล่าวันนี้เรามาติดตามต่อนะครับในคลิปนะครับ ครับช่อง AHiChannel ก็ถือว่าเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจโลกธาตุในภาคโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยมาพูดคุยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยเป็นประจำนะ นะเป็นประจำเลยก็คือนำสาระทางด้านโหราศาสตร์นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคล็ดลับของราศีต่างๆเลขต่างๆที่จะผลักดันแต่ละคนละราศีให้ไปสู่ความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตัวเลขอะไรบ้างที่มันจะผลักดันเราไปสู่ตรงนั้นแล้วก็ตัวเลขใดบ้างมันจะนำพาชีวิตไปวิบัติสุดตกเหวลงห้วยอะไรก็แล้วแต่นะเราก็จะมาบอกให้ท่านพร้อมกับวิธีที่จะดึงชะตาชีวิตดึงที่เลขอิทธิพลเหล่านั้นที่มันผลักดันเราไปสู่ความวิบัติหายนะอะไรก็แล้วแต่เราจะดึงมันกลับมาให้เป็นความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลตามเคล็ดของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจโลกธาตุ ท่านก็ติดตามได้ทางช่อง AHiChannelgoodluck นะทุกวันนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe กด แชร์ไปด้วยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับติดตามไว้นะครับติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็หลายท่านก็ติดตามมาไว้นี่ก็รับทรัพย์กันทุกวันแหละนะสาย ที่ประเภทเทรด กองทุน กองทุนหุ้นนี่ถือว่าโอ้โหรับตังค์ทุกวันแหละไม่มีปัญหาอันนี้กำไรน้อยหน่อยแต่ว่ารับทุกวันยิ้มทุกวันนะนะสายเจาะก็เมื่อวานนี่ก็จะหัวเราะไม่ดังหน่อย <laughs> นะสายเจาะหัวเราะไม่ดังยังไม่เจอน้ำบาดาลนะเดี๋ยววันนี้เจาะเจอน้ำบาดาลแน่นอนติดตามได้ในคลิปนะครับอ้าว ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรามาสื่อสารกันนะแล้วผมก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ ข้อมูลในเรื่องของดวงดาวที่เขาโคจรเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆที่จะมาให้โชคให้ลาภท่านด้วยท่านก็คอยติดตามเอาไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทุกเรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่ผมพูดมามันก็อยู่ในหนังสือคัมภีร์รวยเล่มนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะคือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะสองวันนะขอปรับเป็นวันที่ยี่สิบห้าคือผมพูดวันผิดไปยี่สิบห้าวันเสาร์แล้วก็วันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์นะเราอบรมคัมภีร์รวยโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะแจ้งเข้าไปว่าสัมมนานะที่ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ add ไลน์ก็ทักไปเลยนะครับถ้าไลน์มันเต็มท่านโทรไปนะ ถ้า add ไลน์ไม่ได้ยังไงท่านโทรไปนะครับศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ก็โทรได้เช่นเดียวกันนะอบรมวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกต่อเนื่องนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่เว้นนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่เว้นอ่าเพราะว่า <laughs> เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไงนะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะอบรมแบบโอ้โหอยากให้ท่านอ่ะคืออบรมแบบให้อ่ะนะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีอะไรอบรมแบบให้เลยอ่ะให้เหมือนเต้าฟรีอ่ะ <laughs> นะ แค่แค่สตาร์บัคอาจจะแพงกว่า <laughs> นะขอสตาร์บัคแก้วหนึ่ง <laughs> ขอสตาร์บัคแก้วหนึ่งแล้วกันนะเกณฑ์คนละคนเลี้ยงสตาร์บัคคนละแก้วแล้วกันนะประมาณนั้นนะครับนะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับนะสมัครไปเลยนะครับรับสี่สิบห้าท่านนะเท่านั้นเองนะครับนะคัมภีร์รวยเล่มนี้นะส่วนท่านใดที่ผมว่าท่านในที่สมัครอบรมรอบนี้เนี่ยนะถ้าอยากได้คัมภีร์รวยเล่มนี้ก็ท่านยังไม่มีนะแจ้งไปแล้วกันนะผมจะได้แบบราคาพิเศษเลยสุดๆเลยนะราคาพิเศษสุดๆเลยท่านแจ้งไปแล้วกันบอกรับหนังสือด้วยอบรมด้วยรับหนังสือด้วยอย่างเงี้ยนะท่านจะได้แบบพิเศษอ่ะผมอยากให้ท่านจริงนะคือบางอย่างนะก็เขาเราอยากให้นะในวิชาที่ผมคิดค้นขึ้นมาเนี่ยสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเนี่ยอยากให้ท่านจริงๆ แต่ว่าคืออยากให้อ่ะแต่ว่าไม่อยากให้ฟรีแต่ว่าอยากให้แต่ไม่อยากให้ฟรีนะคืออยากให้ฟรีแต่ไม่อยากให้แต่ว่าอยากให้แต่ว่าท่านต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะนะมันคือแลกเปลี่ยนกับวิชาที่ท่านได้ไปนี่โอ้โหมันสุดคุ้มอ่ะวิชาอย่างนี้นะผมว่าถ้าท่านไปเรียนที่อื่นนะผมว่าเป็นหมื่นอ่ะเอางี้ละกัน หลักหมื่นอ่ะแต่ของผมมันหลักร้อยต้นๆเลยหลักร้อยเตี้ยดินเลยอ่ะเอางี้ละร้อยเตี้ยดินเลยอ่ะเออบอกค่ากาแฟตาบักยังแพงกว่าคืออยากให้ท่านไงแต่ว่าท่านก็ต้องแลกเอาด้วยไงเหมือนกันนะอยากให้ท่านแต่ว่าท่านต้องแลกด้วยเหมือนกันเพราะคือความอยากให้ของผมกับความอยากได้ของท่านมันจะต้องสมดุลกันมันให้เกิดพลังนะตรงนี้นะเนี่ยสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเนี่ยอบรมวันเสาร์อาทิตย์นี้นะอ่าวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะวันที่ยี่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องวันนิดหน่อยนะฮะวันนั้นผมพูดผิดไปนะก็อ่าขออภัยด้วยนะตามนั้นนะครับก็ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอ่าที่ คือจริงๆแล้ววิชาตรงนี้มันเป็นวิชาเฉพาะไง มันเป็นวิชาเฉพาะในเรื่องการพยากรณ์เรื่องของตัวเลขเรื่องของอ่าเอาดวงดาวที่เข้าตำแหน่งเขาแล้วก็ส่งผลต่อตัวเลขเลยเนี่ยมันเป็นเฉพาะ มันไม่ใช่วิชาที่ไปอะไรอ่ะเป็นไม่ใช่วิชาที่ไป ผูกดวงดูดวงพยากรณ์ชะตาชีวิตแบบนั้นเอามาแปลงสภาพไม่ใช่ครับอันนี้เป็นวิชาโดยตรงเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นท่านรู้ไปนี่โอ้โหอยู่ยืนยาวอย่างแน่นอนนะบางคนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ถ้าเราเรียนไปแล้วใช้ได้ตลอดไปใช้ได้ตลอดไปดิครับมันเป็นวิชานะมันต้องใช้ได้ตลอดไปและใช้ได้กันทุกที่ไหมทุกที่เลยที่ท่านต้องการไป ไม่ <laughs> ว่าจะเป็นลาวฮานอยเขมร <laughs> แคนโบเดียจะไม่ต้องเรียกคัมบูเดียนะสมัยนี้แคนโบเดียมาเลนะพม่าเมียนมา <laughs> สหรัฐอเมริกายุโรปนะไปได้นี่ไปได้หมดเลยนี่เคอี <laughs> ไต้หวันเนี่ยไปได้หมดเลยจีนโอ้ยไปได้ทุกที่วิชาเนี่ยครับมันสุดยอดจริงๆอ่าขอให้ท่านเรียนรู้และขอรู้จุดเขาแค่นั้นยังวันนั้นผม อบรมเรื่องออมสินไปนะอบรมเรื่องออมสินว่าเราจะเทรดออมสินยังไงให้ให้ได้มีกำไรเนี่ยวันนั้นผมอบรมไปเรื่องออมสินเนี่ยก็สุดยอดนะเป็นวิชาที่สุดยอดมากๆนะท่านเอาไปแล้วปานนี้โอ้ยคิดแล้วก็บางทีออมสินนี่คือระหว่าง การ การอย่างอย่างอย่างลาวอย่างเงี้ยนะอย่างลาวอย่างเงี้ยอย่างลาวหรือว่าไทยเนี่ยเขาการออกลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะออกคล้ายๆกันใช่ไหม คือครั้งแรกเขาจะออกมาก่อน คือเอาเจ้าหน้าที่อ่าขอเชิญเจ้าหน้าที่ทั้งหลายยกอ่าขึ้นอ่าให้ลูกลูกบาลออกมาจากลูกตุ้มอ่าลูกบาลแล้วลูกตุ้มแล้วหนึ่งลูกบาล <laughs> โอ้ยกระบาล <laughs> ผมก็ฟังแรกๆผมว่าอะไรกระบาลกระบาล <laughs> มาให้กระบาล <laughs> ให้เอากระบาล <laughs> เอากระบาลใส่ในลูกตุ้มโอ้ยอะไรกระบาลอ๋อลูกบาลลูกบาลลูกบาลน่ะคือลูกบอลเล็กๆอ่ะลูกบาล <laughs> โอ้ยผมก็ฟังตั้งนานกระบาลกระบาลอะไรกระบาลกระบาลนะลาวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับไทยไง คือก็ให้ออกมาก่อนครั้งแรกหกลูกเท่ากันเลยหกลูกเพ้อออกมาเลยพอออกมาหกลูกเสร็จก็เอาอาขอเชิญเจ้าหน้าที่พนักงานไปเก็บลูกบาลใส่ไอไอใส่ไอใส่ใส่พานก็เรียกอะไรผมจำไม่ได้เอาขอเชิญเจ้าหน้าที่ไปเก็บลูกบาลมาใส่พานแล้วมาใส่เอ่อเอ่อลูกเอ่อลูกกลม <laughs> แล้วก็มาใส่คืออย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วมาหมุนอีกทีหนึ่งนะบางทีดวงเราอ่ะนะอย่างผมไปตรงเอ่อสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะของไทยเขาก่อนผมก็ใส่เต็มๆเลยมันออกข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมล่ะอันนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ส่วนหนึ่งนะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของวาสนาเราแหละมาถึงตอนนั้นนะ แต่ถ้าเป็นของ ฮานอยฮอยอันจปาดานังลาวประตูชัยลาวสามัคคีลาว <laughs> สุวรรณภูมิอะไรก็แต่อันนี้เขาเรียกว่าอย่างออมสินเอาออมสินออมสินพูดถึงออมสินแล้วกันนะอย่างออมสินเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาเลยไง พอเด้งขึ้นมาปุ๊บก็จบเด้งจบเด้งขึ้นมาหกตัวก็จบเลยครับไม่มีไปเอาไปคะเคอะกันอีกแล้วอย่างนี้ผมว่ามันค่อนข้างตรงกับ โหราศาสตร์เลยเพราะว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงก็เรียกไม่เปลี่ยนแปลงไงก็เรียกไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งออกตำแหน่งไหนก็คือตำแหน่งนั้นเลยณเวลานั้นตรงๆเป๊ะเลยไง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะใครที่ไปผูกดวงของออมสินก็ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะอันนี้คือชัดเจนเลยตอนที่เขาออกเลขหกตัวรางวัลหกตัวครั้งที่หนึ่งหกตัวครั้งที่สองนะหกโตหกโต <laughs> แต่ออมสินก็หกตัวเหมือนกันนะแต่ว่าลาวเขาออกหกตัวเหมือนกัน <laughs> แต่ก็มีหนึ่งตัวด้วยหนึ่งตัวด้วยหนึ่งโตด้วย <laughs> ของออมสินคราวที่แล้วหนึ่งโตแล้วก็ได้อยู่เจ็ดอ่ะคราวที่แล้วลาว นะอ้าวก็ท่านใดที่เอาสูตรไปก็คราวแล้วก็เต็มเต็มนะศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะเต็มเต็มเลยเหมือนกันอ้าวอันนี้อธิบายให้ฟังเรื่องวิธีการเพราะว่าณเวลาที่เราผูกดวงวาลัคนาเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญไงใช่ไหมเป็นจุดที่สำคัญถึงแม้เขาจะมีระยะเวลาของเขาอยู่ก็ตามแต่ว่าณเวลานั้นที่ออกมาเวลาเราไปคละกันแล้ววินาทีอะไรต่างๆนามันจะเปลี่ยนแปลงไปทำให้ตำแหน่งตัวเลขมันเปลี่ยนแปลงไปไงผมก็เลยว่าเออเหนื่อยกับมัน ของไทยของรัฐบาลเออไปออมสินนี่เป๊ะเลยว่าคราวที่แล้วนี่ออมสินนี่สามหกเต็มเต็มเลยไหมไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งไงไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งท่านใดที่ได้เจ็ดไว้ก็ใส่เจ็ดสามหกเต็มเต็มมาคราวที่แล้วคือเขาไม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งออกแล้วออกเลยนี่ลักษณะหนึ่งนะเอากลับมาดูวันนี้กันนะพูดมากอะไรความ <laughs> ลูกบาลเอากระบาลใส่แรกๆแล้วก็ฟังเอากระบาล <laughs> เอากระบาลใส่ลูกตุ้มแล้วก็เอออะไรกันเอากระบาลเอากระบาลอ๋อลูกบาลลูกบาล <laughs> เออลูกบาลก็เรียกลูกบอลเนี่ยเขาเรียกลูกบาลนะลาวอ่ะลูกบอลเนี่ยเรียกเรียกลูกบาลนะอืม ผู้ตังหน้าผู้ตังหน้าเราก็ฟังตั้งนานอะไรผู้ตังหน้าผู้ตังหน้า ผู้ตังหน้าเนี่ยหมายถึงผู้แทนเนี่ยผู้แทนประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ตังหน้ากระทรวงวัฒนธรรมแห่งชาติลาวอย่างเงี้ยผู้ตังหน้า <laughs> ผู้แทนผู้แทนผู้แทน <laughs> ผู้ผู้บ่าว <laughs> ผู้สาว <laughs> เออก็ก็ก็ผมก็ฟังก็ก็ก็ภาษาก็เพราะดีนะภาษาเพราะดีครับภาษาเพราะดีอ้าวกลับมาวันนี้เรานะไปลาวเลยนะลาวเลยวันที่ยี่สิบสองเนี่ยที่จริงลาวเขาก็จะมีจุดของเขาที่ผมชอบก็คือแต่ว่าเวลาเขาเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะเด้งตรงนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าตรงเนี้ยเราต้องมาศึกษาเรียนรู้หาจุดที่เวลาเขาอ่าอ่าบอลมันตกลงมาแล้วเนี่ยเวลาต่อไปที่เขาจะไปคัดแยกอ่าอะไรต่างๆนานาตรงนี้แหละครับมันจะเป็นจุดที่ยากนะยากนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องวาสนาแล้วกันเราให้ถือว่าเรื่องวาสนาแล้วกันนะ อ่าเรื่องวาสนาแล้วกัน อ่าอ้าวกลับมาดูวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็ แอล โอ ดี แปดหกเจ็ดนะ แอล โอ ดี ยังเหมือนเดิมอยู่นะคราวที่แล้วก็ แอล โอ ดี แปดหกเจ็ดนี่แหละครับมันจะเหมือนเดิมอยู่คราวที่แล้วแต่ว่าจุดหยุดดาวเขาจะอยู่คนละที่แต่ว่าจุดหยุดดาวเขาคนละเลขแต่ว่าอ่าเลขสั่งหยุด คือ แอล โอ ดี นี่เป็นเลขสั่งหยุดนะแปดหกเจ็ดคราวที่แล้วก็แปดหกเจ็ดถ้าไปดูนะก็มีหกมีเจ็ดเลยคราวที่แล้วแต่ศูนย์มาแทรกไงใช่ไหมอันนี้คราวที่แล้วนะ แอล โอ ดี นี่ถือว่าสำคัญนะตัวเนี้ยที่เมื่อวานเนี่ยผมว่า เค แอล เอ็น เมื่อวานไม่ทำงานสองกับเจ็ดแต่วันนี้มันสามกับแปดไงผมว่าวันนี้น่าจะทำงานนะน่าทำงานแปดเนี่ยตัวแปดเนี่ยครับ เค แอล เอ็น ตัวแปดมาเหมือนกันตรงนี้นะ พี เอส ดับเบิลยู เนี่ยคือเป็นแปด พี เอส ดับเบิลยู เนี่ยคือตัวระหว่างเหมือนกันระหว่าง เค แอล เอ็น กับอ่า password pin ของลัคนาทั้งสองจุดนะลัคนาราศีตุลใช่ไหมเนี่ยราศีตุลของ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 ลาวนะออกราศีตุลนะเนี่ยลัคนาราศีตุลกับลัคนาทวารสสางสะเป็นเมถุนใช่ไหมก็เอาเลขสองส่วนเนี่ยถอดรหัสมันออกมานะครับถอดรหัสออกมาก็จะได้สี่ หก เจ็ด แปด ห้า หนึ่งนะหรือท่านจะเอาตัวนี้ก็ได้แต่มันเลขหกตัวไงมันเยอะไงเวลาเราไปวินไปอะไรมันเยอะมากอ่ะมันวินไม่ไหวหรอกมันเหนื่อย <laughs> ใช่ไหมล่ะแต่ก็จะคือแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เต็งแปดเพราะว่ามันไป เค แอล เอ็น กับตัวนี้มันมาเหมือนกันอยู่ที่เป็นแปดเป็น พี เอส ดับเบิลยู ก็คือเป็นแปดนะบอกอาจารย์พูดภาษาคือผมพูดภาษาไอ้เนี่ยเป็นตัวย่อมันแต่ถ้าพูดภาษาไทยมันจะยาวไงคือมันมันจะยาวผมก็เลยตัวนี้ย่อท่านอย่าไปใส่ใจเรื่องภาษาอังกฤษนะครับเอาตัวเลขอย่างเดียวพอ นะภาษาอังกฤษแค่ว่าเราจำนะเอาไว้จำ พี เอส ดับเบิลยู หมายถึงว่าตัวมัน merge กันระหว่างอ่าอ่า password pin สองส่วนนะแล้วไป merge กับ เค แอล เอ็น มันก็ออกมาเป็น พี เอส ดับเบิลยู นะแค่นั้นเองนะคือ พี เอส ดับเบิลยู แค่นั้นเองอะอ่าหรือท่านจะเอา พี เอส เค ก็ได้ พี เอส ดับเบิลยู อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจำไม่ต้องไปใส่ใจที่ภาษาอังกฤษที่ผมพูดเอาตัวเลขก็พอแปดใช่ไหมเพราะตรงนี้มัน merge แปด merge แปดทั้งไปดู เอ อาร์ เอ อาร์ มันก็หนึ่ง สอง สี่ ห้าใช่ไหมหนึ่ง สอง สี่ ห้าหรือถ้าจะเอาแค่แปดที่มันเกินแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้าไหมล่ะอย่างนี้ก็ได้นะบางทีอย่างนี้ก็ได้ไงแต่ว่าแต่ว่าเลขมันก็ไม่ได้เป็นเจาะมันก็มารวมๆไปแล้วก็ประมาณนี้เพราะมันเหมือนอยู่ตรงนี้แปดมันเป็น แอล โอ ดี ด้วยใช่ไหมล่ะก็จัดมาแค่นี้เองนะแปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้าอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคยิงวางไปก่อนนะส่วนสายสายหวานนะ <laughs> สายเจาะแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะมันเจอแปดแล้วไปดูลัคนาวันคือสามเอามันก็มาชนสาม เค เอ็น เค แอล เอ็น อยู่ตรงนี้แล้วมันเจอสามครับและสามตัวนี้มันทับลักอยู่วงนอกแล้วทับลัคนาด้วยเป็นลัคนาทวาลัคนาณวางด้วยนะเพราะนั้นสามเป็นลัคนาณวางเพราะว่าระหว่างแปดกับสามนะแต่แปดตรงนี้มันชนไงผมว่ามาคู่กันแน่ๆเลยสามแปดเนี่ยเพราะประเด็นทั้งคู่เนี่ยเป็นลัคนาวันด้วยใช่ไหมก็จับไปสามแปดถ้าจัดสามแปดก็ง่ายเลยหกสามแปดเจ็ดสามแปดเพราะเอา อาร์ เอส มายิงไงถูกไหมอันนี้ง่ายนะถ้ามันมาอย่างเงี้ยง่ายมากอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำง่ายๆเราจะหยิบล้านง่ายๆขนาดนั้นเฉลยเราก็ต้องคิดเหมือนกันนะ <laughs> เออจริงๆเนี่ยหกสามแปดเจ็ดสามแปดนะครับแค่นี้เองแต่ว่าไอ้ เค แอล เอ็น มันจะมาคู่กันไม่วันไม่มาผมว่านั้นจะมาคู่กันนะสามแปดท่านตามไว้เหอะวันนี้ได้แน่นอนอ่ะนะได้แน่นอนเลย นะเพราะว่าลัคนาวันมันสามอยู่ด้วยถูกไหมล่ะก็สามแปดทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาลัคนาวันมาไม่เอาตัวเหมือนมาก็จะไปเล่นสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าก็เอาแปดมายิงนะแต่ว่าหกกับเจ็ดมันหายไปไหนอย่างนี้ไงเวลาคิดอะครับเวลาเราคำนวณเวลาเราหาเราต้องมองตรงนี้แต่ถ้าเอาจุดนี้มา อาร์ เอส มันคือหกกับเจ็ดใช่ไหมล่ะ R อาร์ เอส มันคือหกกับเจ็ดแล้วก็คือตรงนี้มันชนสามถ้าก็จะสามหกสามเจ็ดนี่ที่ผมยิงไว้ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือวิธีการตรงนี้นะก็สามหกสามเจ็ดแต่นี่ไอ้สามมันมาแล้วแปดมันจะมาไหมล่ะถ้าเกิดแปดมันมาถ้าไปดูมุมไหนถ้าไปดูมุม เอ อาร์ ไง เอ อาร์ หนึ่ง สอง สี่ ห้ามันไม่มีไงครับเพราะฉะนั้นถ้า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 เป็นคนที่จัดหกสามใช่ไหมเนี่ยอ่าสามหกใช่ไหมล่ะเอาเอาตัวหน้านี่เป็นตัวเด่นก็สามหกไว้ก่อนถ้าสามหกก็หนึ่ง สอง สี่ ห้ามันไม่มีท่านก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมายิงอ่ะนะท่านจะเอาหนึ่งมายิงเอาห้ามายิงเอาอะไรมายิงก็ได้ไงก็ลักษณะตรงนี้นะผมก็ถือว่าผมเอาเอาห้ามายิงอ่ะถ้าผมเอาห้ามายิงใช่ไหมก็เอาห้ามายิงตัวนี้คือห้า ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม หกนี้ก็ได้ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม หกนะท่านจัดตรงนี้แต่ว่าห้า สาม หกผมไม่ได้ใส่มานะท่านก็จับไปตรงนี้แค่นั้นเองนะคือเอาเอาระหว่างหนึ่ง สอง สี่ ห้าจะเอาตัวไหนห้านี่มันเป็นเกษตรนะเราก็จะยึดยึดห้ามาก่อนนะห้า สาม หกอย่างเงี้ยนะครับห้า สาม เจ็ด ห้า สาม หกเนี่ยยิงไปตรงนี้ก่อนนะแต่เบื้องต้นเราจัดสาม หก สาม เจ็ดไว้ก่อนนะหก แปดอ้าวแปดตัวนี้มันมันมันมาชนกันตรงนี้ใช่ไหมครับแปดมันมาเหมือนกันตรงนี้ไงแล้วก็ไปยิงหก แปดตรงนี้ก่อนหรือจะเป็นแปด เจ็ดล่ะแปด หก แปด เจ็ดแล้วก็จะเอาสามมายิงนะสาม แปด หก สาม แปด เจ็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้คือวิธีการนะครับเรียกว่าวิธีการแต่ผมก็พูดให้ท่านได้เข้าใจแต่ว่าท่านเอาแผ่นเนี่ยของไปวิเคราะห์เองแต่ว่าตัวเลขมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เค แอล เอ็น เรายึดไว้ก่อนนะ อาร์ เอส กับลัคนาวันใช่ไหมล่ะแต่บังเอิญมันง่ายที่สุดคือ เค แอล เอ็น กับ R ลัคนาวันมันชนกันเนี่ยคือสามไงเพราะฉะนั้นถ้าสามปุ๊บก็ จัดเลยสามหกสามเจ็ดถ้าตรงนี้มันง่ายแต่ถ้าบังเอิญตรงเนี้ย พี เอส ดับเบิลยู เนี่ยมันเจอแปดนะแล้วมันเจอแปดแล้วมันอยู่กับช่องกับสามกับแปดระหว่างสามกับแปดมันจะชิงกันไหมล่ะถ้าเกิดว่าเออสามลัคนาวันมันงอแงแปดมันมาก็แปดหกแปดเจ็ด ตามนี้ถูกไหมครับแปดหกแปดเจ็ดแล้วท่านก็เอาหนึ่งสี่ห้าสองมายิงนะหนึ่งสี่ห้าสองมายิงนะอย่าลืมนะครับเพราะว่ามันเป็นมุม เอ อาร์ ไง เอ อาร์ มันเยอะหลายตัวหน่อยแต่ว่าเราเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนห้ามันเป็นเกษตรเนี่ยผมก็เลือกเอาห้านะไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ เลือกห้ามาตรงนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันแต่ว่าไอ้เก้าที่มันทับลักอยู่ถ้าก็เอาไปยิงไปเป็นสี่ตัวละเก้าห้าสามเจ็ดนะ ห้าแปดหกสามอย่างเงี้ยนะก็จัดไปเลยสี่ตัวโฟกัลิกผมว่าวันนี้เนี่ยโฟกัลิกเนี่ยได้แน่นอนแล้วก็ห้าแปดสองสามเมื่อวานนี้ออกสี่ตัวตรงนี้นะออกเมื่อวานนี้ออกออกคือตรงนี้มันมาสองตัวตลอดเมื่อวานนี้ก็มาตรงนี้นะเมื่อวานเนี่ยแถวนี้ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยเมื่อวานนี้สี่หนึ่งมาตรงนี้เต็มๆนะสี่เจ็ดมันก็มีเราไปเต็งสี่เจ็ดเมื่อวานอันเนี้ยห้าแปดสองสามใช่ไหมห้าแปดสองสามแล้วก็ดูที่ไอ้ตรงไหนที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือห้ากับสามตรงนี้ใช่ไหมมันถ้ามันมาคู่กันแล้วแปดสามตรงนี้ถ้ามันมาคู่กันใช่ไหมตรงนี้นะถ้ามาคู่กันก็ยิงอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็สามแปดตรงเนี้ยหกสามแปดตรงนี้นะก็เอาตามนี้คือลักษณะตรงนี้ เอ็ม ทู ดี ไอ เก้า ก็เหมือนกันห้าสี่หนึ่งสี่หกก็เจอสี่เจอหกอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็แปดหกเจ็ดอันนี้ก็เจอเจ็ดอยู่แล้วเจอหกอยู่แล้วมันก็เจอกันอยู่ลักษณะนี้นะอันนี้คือวิธีการนะวิธีการที่ผมพูดให้ละเอียดในให้ท่านเข้าใจท่านที่เรียนไปแล้วเนี่ยนะและท่านที่อบรมวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่เหมือนกันแนวทางเนี้ยก็เป็นแนวทางที่ท่านจะต้องเข้าใจเขาและวิธีการวิเคราะห์จับนะผมว่าถ้าทำได้ดีๆนะผมว่าในเรื่องของวิชานะผมว่าสุดยอดเนี่ยแต่ว่าถ้าการวิเคราะห์ได้ดีๆนะท่านต้องมีตารางตรงนี้ไงก็จะผมใส่ตารางไว้แล้วอันนี้ผมจะส่งตารางให้ท่านก่อนนะท่านใดที่สมัครอบรมไปผมจะส่งตารางนี้ให้ท่านก่อนแล้วท่านไปศึกษาอ่า พี เอส ก็คือ พิน password นั่นแหละก็มีราศีจักรราศีทวารสังสะเคเวนเลขเหมือนกันเอาเลขสองตัวเนี่ยระหว่างราศีจักรกับตรงนี้มายิงกันนี้เองอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนิดหน่อย วี ไอ แอล เราเอาอ่าตัวเลข เค แอล เอ็ม ตรงนี้ใช่ไหมอ่ากับ วี ไอ แอล ตรงนี้เอาไปดูที่ เค แอล เอ็น เค แอล เอ็น มันสามกับแปดมันก็ชนอยู่ที่แปดใช่ไหมก็ตรงนี้ก็ชนอยู่ที่แปดแต่ วี อาร์ เค เนี่ย เราใช้กับอ่ารัฐบาลไทย วี อาร์ เค มาจากไหนครับ วี อาร์ เค ก็คือเลขเหมือนกันเนี่ย แอล เอ็ม เค ตรงนี้ไปดูที่ เค ดับเบิลยู เจ็ดแปดเก้า มันก็ชนอยู่ที่เจ็ดกับแปดอย่างนี้นะอันนี้ก็วิธีการนี้ก็คือหลักแต่เนี่ยพอท่านทำตารางออกมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้นการวิเคราะห์มันก็จะง่ายขึ้นนะสาย กองทุนนะกองทุนหุ้นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับยิงรัวเลยคราวที่แล้วกองทุนหุ้นนี่ยิ้มเลยตั้งศูนย์หกศูนย์เจ็ดล่างบนเลยนะลาวเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยกองทุนหุ้นเนี่ยนะกองทุนหุ้นสบายสายสายเจาะก็ตามนี้นะครับสายเจาะตามนี้นี่คือลาวนะผมก็ทำให้ท่านดูแต่ว่าคราวที่แล้วนี่ก็สูตรนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะสูตรนี้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเลยนะคราวที่แล้วอ่าคราวนี้ก็เหมือนเดิมนะสูตรนี้ยังคล้ายอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าสูตรได้สังเกตตัวลูกศรที่ผมชี้ไว้ตรงนี้นะครับไอเนี้ยมาประจำไม่เคยหายนะครับเพราะนั้นจะมีสามเห็นไหมมีสามมีห้าเห็นไหมล่ะมีสามมีห้าเนี่ยแสดงว่าเมื่อกี้ดาวมันก็คือสามลัคนาวันไง แล้วก็ไปเน้นสามหกก็แปดสามหกสี่สามหกเนี่ยคือตรงเนี้ยท่านเน้นไว้เลยก็มีมาตลอดนะถ้าไปดูตรงนี้นะย้อนหลังนะตรงนี้ไม่เคยหายนะครับเนี่ยสูตรเนี้ยไม่เคยหายเลยนะสูตรนี้ไม่เคยหายเลยนะสูตรนี้ไม่เคยหายสูตรนี้สุดยอดนะอยู่ในหนังสือคัมภีร์รวยมีนะสูตรเนี้ยถือว่าสุดยอดจริงๆนี่ของเรานะของเรานะอันนี้เมื่อวานเนี่ยเนี่ยอยู่ในหนังสือคัมภีร์รวยเล่มนี้อันนี้เมื่อวานเนี่ยผมให้ท่านดูสถิติของเลขออกวันพฤหัสบดีท่านไปย้อนดูนะอันนี้เลขออกวันที่หนึ่งไม่ใช่วันพฤหัสบดีออกวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าเนี่ยผมก็ทำตัวอย่างให้ท่านดูเมื่อวานท่านไปย้อนดูนะผมอธิบายไว้ละเอียดแล้วตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ยแล้วก็ท่านถ้าติดตามของวันที่หนึ่งเมษายนหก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 ก็อย่าลืมไปติดตามช่องใหญ่เขานะหมอใหญ่ใช่เลยติดตามไปนะครับเอ้า เนี่ยอันนี้ผมว่าวิเคราะห์ท่านดูแล้วเมื่อวานนี้ท่านไปย้อนดูได้ของเมื่อวานนะท่านไปย้อนดูหน่อยเมื่อวานนี้ยังดูน้อยดูให้ดูให้ถึงพันทั้งทีหนึ่งก็ดีนะถ้าไปย้อนดูแล้วผมจะเอาไปให้ท่านอบรมให้ท่านวันที่หนึ่งด้วยนะวันที่หนึ่งเมษายนผมจะอบรมให้ท่านวันที่อ่ายี่สิบห้าไม่อ่าวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี้ด้วยนะเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยคือผมว่าจะเอาตัวอย่างวันที่หนึ่งนี่แหละแล้วก็เอาตัวอย่างวันที่หนึ่งเนี่ยไปอบรมของวันที่ยี่สิบห้าที่ยี่สิบหกด้วยนะเพราะฉะนั้นก็คือตารางที่ผมทำไว้เนี่ยจะไว้อบรมท่านถ้าก็ไปศึกษาตรงนี้ดูก่อนนะเอากลับมาฮานอยฮอยอันสปาดานังของเราที่จริงแล้วถ้าท่านได้อ่าอ่าลาวอะไรอะไรต่างๆมันก็หลักการก็วิเคราะห์เดียวกันลัคนาวันท่านอย่าลืมนะลัคนาวันกับ อาร์ เอส เนี่ยมันเป็นดวงดาวมีอิทธิพลทั้งวันนะนะมีอิทธิพลทั้งวันเนี่ยอย่างลัคนาวันเนี่ยมาเจอฮานอยก็ต้องเป็นสามอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็คืออยู่ทั้งวัน อาร์ เอส ก็คือหกกับเจ็ดเพราะดาวสองตำแหน่งเนี่ยมันจะอยู่ทั้งวันส่วน เอ็ม ทู ดี ไอ เก้า พวกนี้ก็มันมีโอกาสอยู่ทั้งวันเหมือนกันนะอย่างแต่ว่าตัวเนี้ยระหว่าง เอ็ม ทู ดี ของลาวกับ เอ็ม ทู ดี ของฮานอยจะต่างกันนิดหน่อยนะ เอ็ม ทู ดี ของลาวนี่จะมีอ่าห้าสี่หนึ่งแล้วก็สี่หกมันเน้นอยู่ที่สี่เห็นไหมแล้วก็มุมดาวนี่แน่นอนอยู่แล้ว เอ อาร์ คือเจ็ดนะมุมดาวนี่ เอ อาร์ คือเจ็ดถ้ามุมลาวก็จะเป็นหนึ่งสี่ห้าสองนะเมื่อกี้แต่มุมมุมดาวเนี่ยตรงเนี้ยคือมุม เอ อาร์ เนี่ยคือเจ็ดตัวเดียวเลยใช่ไหมเจ็ดตัวเดียวมีโอกาสมานะเมื่อวานนี้ก็หายไปไหนไม่รู้เจ็ดอ่ะเจ็ดตัวเดียวเหมือนกันวันนี้ผมว่าโผล่แน่เจ็ดอ่ะหนึ่งสี่สองห้าแล้วก็ศูนย์อันนี้คือมุมดาวอันนี้เป็นมุมอ่าก็เรียกว่ามุมอะไรอ่ะมุมเล็งใช่ไหม L นี่ไอ้ศูนย์นี่มุม ที จี แล้วก็ ไอ เก้าก็แปดหกเจ็ดก็ชนอยู่ที่เจ็ดผมว่าวันนี้เจ็ดโผล่แน่นอน <laughs> วันนี้เจ็ดโผล่แน่นอนของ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 ฮานอยเดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็ผมก็เต็งเจ็ดอ่ะ เอ อาร์ เนี่ยเต็มเต็มเลยสี่เจ็ดเต็มเต็มเมื่อวานแต่วันนี้ผมว่ามาแน่เลยแต่วันนี้ลัคนาวันเป็นสามไงสามเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยผมว่าวันนี้ใส่ไว้เลยสายเจาะเจาะเจาะเลยอ่ะเต็มเต็มเลยเจอน้ำบาดาลเนี่ยเจอน้ำบาดาลแล้วเป็นน้ำแร่ด้วยนะ <laughs> โอ้ย อันนี้รวยกันใหญ่เลยวันนี้นะถ้าเจอน้ำบาดาลเลยเป็นน้ำแร่เลยไม่ใช่น้ำบาดาลธรรมดานะเป็นน้ำแร่เลยวันนี้สามเจ็ดสามแปดเนี่ย <laughs> นะสามเจ็ดอะไรสามสามหกสามเจ็ดใช่ไหมสามหกสามเจ็ดเนี่ยแต่สามเจ็ดอะต้องเป็นที่สามเจ็ดแต่สามหกมันเป็นตัวหกนี่มันเป็นตัวหน้าเนี่ยคือตัวเต็งนะแต่ว่าเจ็ดเนี่ยมันเป็นตัวรองแต่ว่าผมว่าสามเจ็ดว่าเจ็ดมันเป็น เอ อาร์ ไงครับนะเจ็ดเป็น เอ อาร์ ด้วยวันนั้นก็เต็งไปเลยวันนี้โฟคลิกแตกอีกอะ <laughs> เจอน้ำบาดาลแล้วเป็นน้ำแร่ด้วยดิโอ้โหสุดยอดนะสุดยอดจริงๆวันเนี้ยเนี่ยอ่า เจ็ดห้าหนึ่งสี่ของวันนี้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ห้าหนึ่งสี่ไม่ใช่ของวันนี้นะอันนี้ของเมื่อวานนะผมไม่ได้เปลี่ยนให้ของวันนี้จะเป็นแปดนะอ่าเป็นห้านะเป็นห้าเป็นแปดนะเป็นห้าเป็นแปดแล้วก็อ่าเป็นห้าเป็นแปดเป็นสองแล้วก็จะมีเอาอะไรตัวเป็นสามครับอ่าเนี่ย ห้าแปดสองสามนะอันเนี้ยห้าแปดสองสามนะห้าแปดสองสามอ่าอ่าเมื่อวานนี้ของอันแรกมันเป็นของเมื่อวานนะออกสี่หนึ่งไงเราไปเต็งสี่เจ็ดเมื่อวานวันนี้ห้าแปดสองสามตรงนี้ถ้าท่านจับนิ่งๆดีๆนะมันมาสองตัวสองตัวเสมอเลยนะตรงเนี้ยมีอ่าคุณหนิงมั่งที่อยู่ตรงนี้ก็สังเกตอาจารย์ของอาจารย์ตรงนี้มาทุกวันก็ได้ทุกวันแหละจับตรงนี้มาได้ทุกวันแล้วก็ไปยิงกับเอโพเบอร์มันอ่านี่ไงมันสามกับแปดมันเจอกันด้วยเพราะนั้นมันไม่แน่วันนี้อาจจะออกสามแปดแต่เราไปเต็งสามเจ็ด <laughs> นี่แหละวาสนาหรือเปล่า <laughs> เราไปเต็งสามเจ็ดอ่ะเพราะมันตามดวง เอ อาร์ มันเจ็ดตัวเดียวไงสามเจ็ดแปดเจ็ดนะแล้วก็เต็งสามเจ็ดไปเพราะเจ็ดอ่าสามเป็นลัคนาวันนะลัคนามันทับด้วยนะลัคทับสามไปทับลัคนาวันสามอยู่ลาดวงนวางไปทับลัคนาวันด้วยไงแล้วก็สามตัวนี้มาทับลักของลัคนานวางด้วยไงเพราะฉะนั้นก็ผมว่าสามเจ็ดอ่ะเต็มเต็มนะวันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <laughs> เจ็ดไม่มาวานเจ็บใจกัน <laughs> สี่เจ็ดไม่มาวันนี้เราตามเจ็ดต่อ <laughs> แต่ท่านอย่ามาตามผมนะแต่ว่าโอเคนี่ก็วิเคราะห์ออกมาแล้วสามเจ็ดสามหกอ่ะก็อยู่ตรงนี้แค่สามเจ็ดสามหกเอาแปดมายิงหรือจะถ้าเอาอะไรมายิงอ่ะ เอาเอาเอาอะไรมายิงเอาแปดกับหกมายิงก็ได้หรือจะเอาศูนย์มายิงก็ได้นะศูนย์มายิงก็ได้ครับผมตรงนี้ศูนย์มายิงก็ได้ก็ได้สี่ตัวแน่นอนนะครับอ้าวอันนี้คือการวิเคราะห์นะท่านต้องติดตามแล้วฟังแล้วก็ต้องเข้าใจนะคือเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงค์โชคเบญจรงคธาตุเนี่ยตารางหุ้นกู้มาแล้วไอ้ตารางหุ้นตารางกองทุนหุ้นมาเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาท่านเอาตารางนี้ได้ทุกวันคือผมก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงค์โชคเบญจรงคธาตุในภาคโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้ผมจะอบรมคัมภีร์รวยนะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยอบรมให้ท่านแล้วก็โอ้โหสุดยอดยิ่งอยากให้ท่านนะนะท่านก็ต้องอยากได้ด้วยเช่นเดียวกันนะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะอบรมนะครับก็สมัครไปนะครับสี่สิบห้าท่านตอนนี้ก็มาเกือบเต็มแล้วนะเกือบเต็มแล้วเหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าท่านอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้สองวันนี้วันสามวันเนี้ยให้ให้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะสมัครไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวท่านแจ้งไปสัมมนาเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ท่านนะถ้าอยากได้หนังสือสัมมนาบวกหนังสืออย่างนี้นะผมจะให้ท่านแบบพิเศษอ่ะพิเศษเลยพิเศษเลยถ้าท่านไม่มีหนังสือนะท่านมีหนังสืออยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ทุกท่านอ่าโชคดีร่ำรวยแหละวันนี้ทำอะไรก็ขอให้สมหวังหน่อยนะก็ขอให้เจ็ดทำงานแล้วกันวันนี้ เอ อาร์ <laughs> นะ เอ อาร์ ทำงานแล้วกันผมบังใช่ไหมเนี่ยเออผมบังแต่ถ้าว่าท่านเห็นแล้วล่ะเมื่อกี้อันนี้ก็ตารางเดียวกันนั่นแหละครับผมบังใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรครับอันนี้คือตารางวิเคราะห์ให้ท่านได้เห็นใหญ่ๆท่านจะได้เห็นท่านจะได้แคปไว้เอาไว้ดูเอาไปได้ไปวิเคราะห์ไงวิเคราะห์อ่าตามที่ผมอ่าวิเคราะห์ให้ท่านดูดูท่านก็จะวิเคราะห์เอ๊ะมายังไงไปยังไงเงี้ยนะท่านจะได้วิเคราะห์นะอันนี้ก็คือหลักการวิเคราะห์ อ่าก็แต่ว่าท่านติดตามรับฟังท่านก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุภาคโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยไงใช่ไหมเราวิเคราะห์ตามนี้แต่ว่าส่วนผลมันจะมายังไงไปยังไงเนี่ยมันก็เราไม่มีใครทราบแต่เราก็วิเคราะห์ตามที่เป็นสถิติที่เราดูให้ท่านแล้วว่าเอ๊ะดาวเข้าตำแหน่งนี้ แอล โอ ดี ก็ตาม อาร์ เอส ก็ตาม อาร์ เค โอ เอ็น ก็ตามนะ แอล ดับเบิลยู ก็ตามเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มาแล้วก็มุม เอ อาร์ อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นมุมที่มาตลอดอยู่แล้วก็เป็นสถิติที่ท่านได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีของตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็นตัวเสริมบุญเป็นตัวผลักดันดวงเราไปสู่ความยิ่งใหญ่ให้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง บารมีต่างๆที่เราสะสมไว้ก็จะส่งผลให้เราได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหน้าและขอให้วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับเงินล้านทุกคนสวัสดีครับ